สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับที่
วันนี้เรามาเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างของดินแล้วก็แก้ปัญหาดินป่วย พืชป่วย
ครับ
คนป่วย
ครับ
แล้วคนป่วยเนื่องจากอะไร
คนด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
คนด้วยป่วยเนื่องจากอะไรผลิตผลการเกษตรไม่ดี
<laughs> อ๋อครับ
ขายไม่ได้ราคา
ครับ
มันก็ทำให้คนป่วยป่วยเนื่องจากกระเป๋าตังค์ฉีกขาด
โอ้ อันนี้สำคัญเลยอาจารย์
สำคัญมากกับ
ครับ
กระเป๋ากระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งเคยได้ยินไหมครับ
โอ้อันนี้เพลงดังเลยเพลงดังเลย
อันนี้ยิ่งสำคัญใหญ่เลย <laughs> เพลงดังก็เนี่ยแหละคือวันนี้ถ้าเราไม่แก้ปัญหาเรื่องดินปั๊บเนี่ย
ครับ
อย่างอื่นก็ไม่ได้มันก็ป่วยซ้ำป่วยซากเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นวงจรอุบาทที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยลืมตาอ้าปากไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
วันนี้คุณเป็นคนโชคดีที่มีโอกาสได้รับรู้รับฟัง
ครับ
แล้วก็มาหาวิธีการแก้ไข เพราะว่าวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องคืนคุณแผ่นดินแล้ว
ขอบคุณครับ อืมครับ
เราใช้แผ่นดินมาเยอะแล้ว
ครับ
วันนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ แล้วพบกัน
โอ้สุดยอดห้ามพลาดนะครับ
ห้ามพลาด
วันนี้
วันนี้
ก็วันนี้มีการมานะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ โครงการสินเชื่อเพื่อเกษตรกรนะครับ ท่านใดที่มีปัญหานะครับ อ่า เครดิตธนาคารไม่ปล่อยสหกรณ์ไม่ให้นะครับ วันนี้ เรามานะครับ ส่งเสริมให้ทุกๆท่านนะครับ รับโครงการสินเชื่อเพื่อเกษตรกรนะครับ เพื่อคุณภาพชีวิตแล้วก็รายได้ในครัวเรือนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้ที่ โคกสว่างนะครับ ภูเวียงนะครับ จังหวัดขอนแก่น